ซุปเปอร์มาเก็ต
Supermarket, let's go.
Yeah.
Elevator.
Yeah. I
Okay, waiting now.
Uh, yeah. Bring you up. Yeah, come on.
สะพายที่ลูก Where you going?
Supermarket.
Wait, wait. สะพายดีๆลูกสะพายดีๆเอาใส่แขนดีๆค่ะ ลมพัดแรงมากเลย โอ้ยลมพัดอย่างแรง อ๋อ <laughs> ชุดจะไปจ่ายตลาดนะคะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อ milk ก่อนลูก ไปซื้อ milk ก่อน ไปไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ
One, two, three, four. Everybody, five.
Let's go. Where is supermarket?
U, T,
Where is supermarket?
D, D.
Yes, straight. Let's go.
Yeah.
Okay, go go. ไป
Um, D,
หืม
D,
What did?
D.
อ๋อไหนให้มามีดู ตรงนี้เหรอคะ
K,
มันเป็นรอยที่หนูฉีดวัคซีนไงลูก ตรงเนี้ย
K,
ใช่ไหมคะ ทุกคนต้องมีใช่ไหมคะ
K, K,
มามีก็มีอาป้าก็มี แทจุนก็มีใช่ไหมคะ
K.
เนี่ย
다시 까미.
ไดก็มี ไหนดูรองเท้าสิคะ ว้าว ใครซื้อให้คะ
바바가.
ป๊าป๊าซื้อให้ใช่ไหม
카,
สวยๆเลยใช่ไหมคะ
카.
ว้าว
ตรงนี้
โอ้ อันนี้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ข้างซ้ายข้างขวาเลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืมป๊าป๊าซื้อให้สองข้างเลย
ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
มามิกะ
What did
มามิ
Mommy
เนี่ย
Mommy a bag
น่าได้
But let's go. Don't run, don't run, don't run. It's okay. It's okay.
อันนี้
Huh? Wait. Oh. <laughs> Waiting, waiting, waiting.
ทำไม่ได้
Huh?
ทำไม่ได้ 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 ทำไม่ได้
เป่าแรงๆสิลูก ยังไงมันออกหมดแล้วเนี่ย ลมพัดเนี่ย
ทำไม่หน่อย
โอ้ย ปะ
ทำได้หน่อย
พูด หนูก็พูด พูดได้ไหม
ทำไม่ได้
ไปค่ะ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ Where are you going now?
ซุปเปอร์มาเก็ต
ไป Let's go. Give me your hand.
ทำให้หน่อย